อิด
พาเที่ยวนี่เจอใช่ไหมครับไป
นั่นแหละเสือแดงโลนั่นแหละ
นี่นะครับ
ครับผม
ครับผมโอเคครับผม
ครับขอบคุณมากพี่
ครับผม
วันนี้วันเสาร์
มันเข้า
แดดร้อนครับวันนี้ร้อนแต่เช้าเลย นี่เป็นเสื้อผ้ามือสองครับสวยๆเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนพี่ยังไม่ไลฟ์สด เดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บนึง ส้มเพื่อ ส้ม20เหรอโอ้ถูกจังเลย พอกินครับ20 บาท ออกมาเลยนะครับผมวันเสาร์ตอนเช้าอำเภอคง โอ้โธ่ถึงจะบาทไหม
ถุงละ40จ้า
โอ้ถูกมากเลยครับ ขามเปหวาน ขามเทศครับ เทศหวาน วันเสาร์ตอนเช้าครับ ผักบ้านๆครับ ผักหวานแถมเผ็ด เผ็ดกระด้าง ครับ แดดมันร้อนครับวันนี้ เลย ไงนะ สุดละโอ้ยนั่งบีบแต่สิวเนาะ เรียกขายของไปเลย นี่ครับน้ำหอมจ้ะกระเป๋ารองเท้าสวยๆ ไข่เป็ด มีแตงมาพร้อมอีก
มีแตงกับมะนาวจ้า
นี่ของเจ้าของนี่
จ้า
ถุงเท่าไรเนี่ย
20 บาทจ้ะ
ดูว่าโอ้ถูกขึ้นครับออกมาเลยเด้อ โอ้
3 โลอัน เท่าใดก่อน
พี่น้องเดินไม่ค่อยหลายครับวันนี้มันร้อน ร้อนแต่เช้าเลย
ร้อนมากเลย
ร้อนมาก ร้อนต้องกินกาแฟเย็นนะ <laughs> แหนม5 บาทจ้ะ แหนมทอด เอาเลยครับซื้อหลายๆเอาไปทอดเองก็ได้นี่ เดี๋ยวแกอีหลดให้ดอก
เอาแท้ๆจานเท่าใดนี่
<laughs> ครับนี่ครับขนมครกครับเงียบร้อนๆเลยนี่ น่ากินมาก มีโอกาสก็ออกมานะครับวันเสาร์ตอนเช้าอำเภอคง สวัสดีจ้าลูกชิ้นหนึ่ง
5 บาท 10 บาทนะครับ
ครับ
รสเด็ด
ครับน้ำจิ้มซาดิส
ครับ
ไม่ลอยไม่คิดตังค์ เนาะ เวเฟอร์ครับหลายไส้หลายหน้า
ครับ20 บาทเลยจ้า
ครับ วันเสาร์ครับวันเสาร์ตอนเช้า ป๊อปคอร์น
มันไหลรถขายเนาะนี่เนาะ
ขายนะนอนพอจะลุก
อุ่นน้ำอ้อย
พูดเล่นดอกจ้ะ
จ้า
มัวจะไปอยู่ฝั่งนู่น
อะไรทอดจะเพิ่งตื่นเลย
มัวจะไปอยู่ทางนู่นอยู่
น้ำอ้อยสดนะก็มีค่ะโฆษณาให้หน่อย
นี่โอ้นี่เด้อแดดร้อนๆวันนี้
จ้า
น้ำอ้อยสดจ้ะ10 บาท
ใช่ไหม
จ้ะ
อันนี้
ไม่หวานไม่เอาตัง
เหมือนกันแต่ว่ามัน
ไก่อบน้ำผึ้ง ฝั่งนี้ก็เป็นขนมโตเกียวจ้ะ ขนมถังเงินถังทอง โอ้ยแผ่นยังใหญ่เนาะ
แตกค่ะ
มีกี่ไส้ครับเนี่ย
ใช้มะพร้าวโบราณอย่างเดียวเลยจ้า
โอ้ทำอย่างเดียวเลยครับครับนี่ออกมาเลยครับออกมาเลยวันเสาร์ตอนเช้า
จ้า ก็มีค่ะ
ขนมเบื้อง
ครับขนมเบื้องครับ
ค่ะ
นี่กำลังผลิตร้อนๆเลยจ้ะ
<laughs>
เนี่ยน่ากินมากจ้ะ
ค่ะ
ออกมาเลยนะครับผมวันเสาร์ตอนเช้า พี่น้องก็เดินหลายอยู่ครับ แต่ว่าร้อนแท้ ขนมฝักบัวจ้าเจ้าเก่า เขาปาด เนี่ยโอ้ยน่ากินของโบราณเนาะป่าเนาะ
จ้า
แต่ก่อนที่เคยนี้มีแต่ข้าวปาดกับผักบัวนี่แหละเนาะ
หัวขนมนั่งเล่นกับตะกอน
จ้ะ มีโอกาสก็ออกมานะครับผม หวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ย่างไม่ทันเลย ตั้งแต่ได้พัดไม้นี่รู้สึกว่าย่างไม่ทัน
ไม่พังง่ายด้วย
มันร้อนเลยเนาะ พอได้พัดใหม่มาร้อนใหญ่เลยวันนี้ <laughs> ถังเงินถังทอง
สวัสดีค่ะ
ครับเอาเลยครับเงียบใจเลยเงียบจัง แดดร้อนวันนี้ น้ำหลอด ว่าไงจ๊ะพี่
FC ค่ะ
ทีวีเขาหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ทำไมมาอยู่ตรงนี้วันนี้
วันนี้เจ้าของเข้ามาที่แล้ว
อ๋อ
ที่เขายึด
<laughs> ครับผม เดี๋ยวถ่ายคลิปหน่อยพี่ถ่ายคลิปหน่อย กระเป๋าครับมือสองสวยๆ
จับได้รูปได้แต่ห้ามฉีก
ครับนะ <laughs> ครับ ครับ
ตัว50
จ้า
มาพี่กระท่อมก้านแดงมากันแล้วนะพี่นะ
มาเลยครับกระท่อมครับโอ้โห
ครับผมก้านแดงเลยพี่
สดๆเลยจ้า ก้านแดงครับ
ครับผม
นี่สวยๆครับอันนี้อะไรเนี่ย
แล้วก็ขิงสกลพี่35 บาท ครับผมมันกระบุกครับพี่
มันกระบุก
ใช่ครับพี่กระบุก
อันนี้เบี้ยเท่าไรก็ลืม
35 บาทพี่สาวเบี้ย90
แล้ว
บาท
โอ้ถูกจังเลยเดี๋ยวสนใจอยู่
ใช่ครับพี่ ครับ
<laughs> เอาเลยเจ้เอาเลยถ่ายคลิปครับเดี๋ยวมาไลฟ์สดให้ดูจ้ะ
อันนี้อร่อยนะคะเนี่ยอันนี้อร่อยนะ
เพจพี่เพจอะไรนะพี่
ตาอี๊ดพาเที่ยว
โอเคครับพี่
ครับ
อะไรนะ
ตาอี๊ดพาเที่ยวเข้าไป YouTube ก็ได้ครับ
ครับพี่
ครับ
อะโวคาโดแล้วก็มีนะพี่นะ
นี่น่ากินครับ
โอ้ยครับผมพี่ใหญ่
โอ้โหนี่ครับออกมาเลยจ้าวันเสาร์
ครับ ซื้ออะโวคาโดแถมน้ำผึ้งครับพี่
นี่ <laughs> สุดยอดสุดยอด กล้วยครับกล้วย โอ้วันนี้กระท่อมเต็มเลย เป็นด้านปลาร้าจ้ะปลาร้านง นี่
กินข้าวแล้วจ้า
ปลาหนงปลาเจ้าปลาส้ม
ซื้อบะหมี่มาด้วย
โอ้หอม
ช่องไหนเนาะมาถ่ายเนี่ย
ตาอีทพาเที่ยวครับ
ตอนนี้ช่อง8
ครับช่องเป็ด
ช่อง8
นะ
ตาอีทพาเที่ยว
ครับพริกหอมกระเทียมพริกแห้ง หวัดดีครับเจอกันอีกแล้วเรา จ้าทุกวันเสาร์จะหมดอีกแล้วเนี่ย เอาเต็นครับลาด
ครับผม
ขยันจริงๆกับทำทีละอันเนี่ยนะดูเถอะฝีมือปานีตมาก เอาเลยครับเอาเลยจ้าเอาเลยสั่งเลย มันร้อนวันนี้พี่น้องไม่ค่อยเดินเท่าไรนะครับ ปลารุ่งปลาส้ม ถ่ายคลิปพี่ถ่ายคลิป ขอไปดูดังเด้อ
มาส่งเฉยๆเนี่ย ขอบคุณค่ะพี่โจ ฮะ
ปลาปลานิล
อะไร
เอาเลยครับอร่อยอร่อย
วางอยู่จ้ะ แล้วเปลี่ยนอาชีพล่ะ
นี่ จ้าเดี๋ยวตอนเช้าถ่ายคลิป
ตอนนี้โทรสงสัยท่านที่ไม่อยากไปแล้วบ่ะโทรมาเลยวันรับทักทีฉันเลยจะมา
บุญร่วมปลาส้มจ้า
ส่งไรก้างจ้า
นี่ครับมาเลยครับออกมาเลย
ไปลามไปก็ยายไปดูร้านหนูก็ได้
เอาเถอะ โอเคไปไหน
ประมาณนี้แหละ
นี่
จ้ะ ขายปลานี่
จ้าเอาเถอะนี่ช่วยเขาตื้อเรื่องยายกระเทินมาแล้ว มีโอกาสก็มานะครับผม
คุณต้องการไหมคะ
เย็นแล้วครับผม
สตรอเบอรี่ ส้มส้มส้ม
มาอีกแล้วส้มหวานๆนะครับ
มาอีกแล้วส้มหวานหวาน3 โล4 โล100 5 โล100
6 โล 100ก็มีนะครับ
ครับพ่อค้าใจดี
ส้มหวานเจี๊ยบเลยครับ
ครับผม
ผ่านไปผ่านมาแวะชิมได้
อ๋อแล้วครับตรงนี้อะไรเนาะทำไมเขาลุมใหญ่เลย เห็นอะไรกันนี่น่ะทำไมลุมละวาย ซูชิครับคนคง ของเขาดีจริงๆจ้ะ นะหนูขอถ่ายจักนิดนึงโอ้ยดูอ่ะค่อยๆเด้อไม่ต้องแย่งกันจ้ะ นี่ครับ น่ากินมากครับ มีโอกาสก็มานะจ๊ะ ขามเทศครับ ผักอีนุน กดแปดครับ มีโอกาสก็มาเลยนะครับผม วันเสาร์ สวัสดีจ้าแม่ค้าเป็นอะไรล่ะ ทำไมต้องใส่แนวนันดาโอ้สตรอเบอรี่
มันต้อง
ครับ ชมพู่ โอ้วันนี้มีนี่มาแล้วครับ ขามเทศครับ มีโอกาสก็มานะเจ้าวันเสาร์ตอนเช้าอำเภอคงครับ พี่น้องเริ่มออกมาแล้วครับ น้องเริ่มเดินแล้วครับ ผักครับผักสดๆทำเป็นถุงเป็นพวงเลยนี่ สวัสดีครับ ครับ เจอกันอีกแล้ว
ครับเจอกันอีกแล้วตาอี๊ดพาเที่ยววันเสาร์นะ
ครับผม มีโอกาสก็มานะครับผม อันนี้อะไรนี่ สมุนไพร โอ้หอมหุ่นเลยเนาะ
ครับสมุนไพรไม่ใส่ไม่ร้อนไม่มีสารเจือปน
ครับ วันนี้ก็อาหารทะเลเหมือนเดิม ครับ มัมมัม
อันตราย เดี๋ยวคุณหาฮัดว่างไหมมาเดี๋ยวเอางูแปลกเดินหน้ามาให้หน่อยสิเอางูสมัยเมื่อกี้ผมปล่อยไปรอบแม่มาดูทันไหมแม่งูในถังน่ะ
ถุงเท้าครับ นี่
ทันอยู่เนาะฝั่งนี้ทันไหมฮะ ถ้าไม่ทันอ่ะเดี๋ยวงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวลากเลยยกช่วยกันยกหน่อยไป
ถุงเท้าสวยๆครับ ถุงเท้าสวยๆจ้ะ
ตอนนี้ผมไม่ปล่อยแล้วนะเพราะว่าผมปล่อยไปรอบมันเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวใครอยากดูก็เถอะเดินหน้าติดเชือกมาดูงูสมัยโบราณ
จ้ามาเลยซื้อไว้เลยครับกันนั่น ซื้อไว้เลยอาทิตย์นี้
ตัวมันเป็นงูหัวมันเป็นปลา
ฝั่งนี้เป็นเสื้อผ้ามือสองครับ
หนังมันคล้ายๆจระเข้เดินหน้ามาเลยครับเดินไปเลย
สวยๆ ครับวันนี้เจ๊มาเองครับ
คนไหนไม่ดูเดินผ่านไปเลยตัวให้ดูฟรีเห็นไหมครับ
สวัสดีจ้า ครับ เฒ่าแก่มาเองมือนี้
โอ้โหแล้วมันก็เดิน
อัน บ่ได้ดอกเด้อเงินทองอัน
ร้อยบ่ได้ร้อยบ่ได้
ร้อยบ่ได้เด้ขายเท่าใดก็ต้องให้เพิ่นเด้อมือนี้
แต่ตัวมาไหนมาตัวไหนมา
สิบลาสามคู่ 50ลูก
รถฉันมีแต่รถเก่าๆคุณเอาตัวไหนมาคุณไหน
จ่ายแต่ค่าแรงนั่นล่ะ ได้แต่ค่าแรงเด้อครับมือนี้
เอาตัวไหนคุณไหนก็มา ให้คนที่หลังเขาดู
ค่าร้อยบ่ได้แม่นบ่
เดี๋ยวก็มา คนดูก่อน
นี่ครับมีหลายอย่างครับถุงเท้าถุงมือ 10 บาท
ไอ้คนที่หลังก็มันไม่ได้ดูจริงจริงจริงไงครับเราก็ให้คนใหม่เขาดูดิ
<coughs>
นี่อันนี้เขาเรียกว่างูงวงช้างนะไม่รู้บ้านเรามีหรือเปล่า
ครับ นี่พี่น้องเดินเยอะอยู่เอาเด้อเลือกขายทันเด้อเป็นลมเอาอีกคนซอยจะคนบ่พอ
ส่วนมากมันจะเป็นอยู่แถวภาคนั้นอะไรแม่แถวกรุงเทพงูแต่ จับได้แต่จะไปจับหัวมัน
เอาพูดซอยจะคนบ่นี่ขายบ่ทันเด้นี่พี่น้องหลายปานนี่
ถ้าจับหัวแล้วหัว ที่ไหนว่ามีกระแส
พี่น้องหลายปานนี่จะเอาบ่ทันเด
บางคนบอกชีวิตที่ผมจับให้ดูได้
้
หลายตัวพี่น้องบ้านเดียวกัน
จับได้
เพื่อ
จับตรงไหนจับได้แต่อย่าจับหัวถ้าจับหัวแล้วมัน
คุณน่ะ จนได้อัน ได้เท่าแก่มาคุ้มเองมือนี่คักอยู่เด้ครับนี่ถุงเท้าครับ
อันนั้นก็10 บาทลูก
มันชำรุดคนเดียว
10 บาทครับ 10 บาทถุงเท้าถุงมือสวยๆจ้ะเข้ามาเลยเข้ามาเลย
คนเมืองคง
ตลาดวันเสาร์ตอนเช้าอำเภอคงนะครับ
บางคนบอกราคาจริงๆขอโทษนะคุณแม่ที่ทำให้ตก
ครับมีโอกาสก็ออกมาเลยครับผม ฝั่งนี้จะเป็นด้านรองเท้า50 บาท
คนโบราณนี่เขาบอกเอาไว้นะ
เอ้า
คนไหนตกกระใจเขาบอกจะหมดเคราะห์เห็นไหม
ขายดีนั่งเล่น คนละมุมคนละลายไปเลยเนาะ
หมดเคราะห์แล้วนางมีแต่รอยยิ้ม
มาเรียกขายให้ลูกค้าไปไรนี่เดินระเวิงระวุ่นอยู่นี่
คนไหนไม่ถูกหวย วันที่หนึ่งนี้ผมขอให้ถูกหวยลอตเตอรี่
รองเท้าสวยๆครับเสื้อผ้าสวย
ดูโบราณดูบอก
ของแท้เลย
ผม
ๆครับของแท้ครับ
เวลากูเบก่อน20 โล โลละเลิกเลยนะคนไหนอยากดูจงอางก็ขอ
มีโอกาสก็ออกมาเลยนะครับ
ให้ใจว่าพอคงได้เลย ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับงูจงอางใหญ่หน่อยครับ
ร้อนวันนี้ มีดจอบเสียม มันร้อนวันนี้คนเดินบ่หลาย เสื้อผ้ามือสองสวยๆครับผม มาอีกแล้วจ้ะ
ตาอีทมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วถ้าตาอีทมานี่ขายดีเลยนะ
เออแหละ
เออ
คนไม่มีตาอีทมา
เออ <laughs> มีอยู่กำลังลงมา คนกำลังเข้ามา เสื้อมือสองสวยๆครับกางเกงยีนสวยๆเสื้อกั๊กเสื้อกล้ามมีนะครับผม มีโอกาสก็มาเลยนะจ๊ะ เลือกเลยจ้ะซื้อตัวหนึ่งแถมตัวหนึ่งแม่ค้าร้านนี้ใจดี
ซื้อตัวหนึ่งแถมตัวหนึ่ง
เออ <laughs> เนี่ยสวยๆครับมือสองสวยๆเลย มีโอกาสก็มานะครับผมวันเสาร์ตอนเช้าอำเภอคง สินค้ามีเยอะแยะมากมาย ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยว ขอบคุณมากครับ